เมนูทอดหมูชาววังเป็นจังไดแก้ว
วัตถุดิบ มีมะนาว ซอส พริกไทย น้ำปลา น้ำมัน น้ำตาล
หมูทอดชาววังพี่น้องมือเมนูนำเสนอ แบบสไตล์ของผมดัดแปลงนิดๆผมไปแกะสูตรมา แต่ว่าเพิ่มเติมคือมีมะนาวเพราะว่า ผมชอบเปรี้ยวอมหวาน อย่าอ่อนอย่าอ่อนอย่าอ่อน ใส่น้ำตาล มะนาว น้ำปลา พริกไทย ซอสหอย อันนี้ใส่ประมาณสัก3 ช้อน 3 ช้อน ตามด้วยน้ำมัน ตัวนี้จะให้มันแฉะแฉะให้แฉะแฉะใส่เข้าไป มือนี่ล้างขออนุญาตใส่มือพี่น้องล้างมาแล้วล้างดากมาแล้วเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ล้างมือมาแล้วพี่น้องเอา คุกคุก เห็นไหมมันจะออกแฉะแฉะแฉะน้ำมัน เวลาเราทอดยังไงก็ต้องลงน้ำมันอยู่ดี คลุกเข้าไป
พอปวดแขน
เนี่ย
พอแล้ว
เราจะเอาไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง30 นาทีเดี๋ยวเรามาทอดกัน ได้เวลาแล้วพี่น้อง30 นาทีผ่านไป ขั้นตอนการทอดนี่ต้องใส่ใจ ต้องให้เวลามันนะไฟอ่อนๆใจเย็นๆถ้าไฟแดงไม่ได้ถ้าไฟแรงเนี่ยหมูมันจะไหม้เพราะเรามันมีน้ำตาลเพราะฉะนั้นเราต้องไฟอ่อนๆบ่หลายพี่น้อง สไตล์ผม เป๊กก่อนแดก อย่าอ่อนอย่าอ่อน โอ้โหใส่ น้ำมันต้องท่วมพี่น้องน้ำมันต้องท่วม ท่วมหมู วางแห้งไว้เลย มันกระเด็นใส่ขา ทอดหมูชาววังนี่ต้อง คนคนคนบ่อยๆคนไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆ คนไปประมาณ1 ชั่วโมง2 ชั่วโมง1 วัน2 วัน3 วันเอ้ยไม่ใช่ <laughs> คนกลัวว่ามันจะ สุกเหลือง เป็นยังไงเป็นยังไงดูแจ๋ว เป๊ะเวอร์เลย ดูดิ เนื้อชุ่มฉ่ำเลย อ้าว ใช่ ถ้าอยากให้สีมันสวยก่อนจะสุกเด้งไฟหน่อยเอาสีสัน เด้งไฟ เด้งไฟ เพื่อสร้างสีสัน เป็นยังไงเป็นยังไง เป็นยังไงแจ๋ว มันยังห่อนอยู่พี่น้อง
คือสัวแท้